สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอยารสเมาเบื่อค่ะ สมุนไพรตัวแรกนะคะ กัญชาค่ะ มีรสยาคือเมาเบื่อ รสที่ชิมได้จืดแต่มีกลิ่นหอมคล้ายชาทั่วไป คือนำไปต้มค่ะ
กัญชาอ่อนที่มี ซี บี ดี
สูง
โอเค
ไม่มี ที เอช ซี ไม่เมาแน่นอนครับ
อืม หวานมีกลิ่นกัญชานิดหน่อยตรงปลาย แต่ว่าหวานมากๆนะ
สรรพคุณของกัญชานะคะ รักษาภาวะเบื่ออาหาร กัญชาใช้เป็นสารกระตุ้นความอยากอาหาร จะช่วยชะลอน้ำหนัก ลดในผู้ป่วยมะเร็ง แก้ไข้ ผอมเหลือง ไม่มีกำลัง และช่วยรักษาโรคหอบหืดค่ะ สมุนไพรตัวที่สองนะคะ เปลือกข่อยค่ะ มีรสเมาฝาดขม รสที่ชิมได้ฝาด สรรพคุณคือ ใช้รักษาโรคลำมะนาด แก้โรคฟัน รักษาฟันให้แข็งแรง แก้ปวดฟัน ดับพิษในกระดูกในเส้น แก้พยาธิผิวหนัง เรื้อน มะเร็ง ดับพิษทั้งปวง หุงเป็นน้ำมัน ทาหัวริดสีดวง ปรุงเป็นยาแก้ท้องร่วงได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเปลือกต้นข่อยนะคะ สมุนไพรตัวที่สาม ขอบชะนางแดง รสยาคือเบื่อเมา รสที่ชิมได้จืดกลิ่นหอม แล้วก็มีฤทธิ์กัดปากค่ะ สรรพคุณนะคะ ต้น รสเมาเบื่อร้อน ขับโลหิตระดู ขับระดูขาว ขับปัสสาวะ แก้โรคหนองใน ขับเลือด กระจายโลหิต แก้ริดสีดวง ผอมแห้ง ฆ่าหนอน ฆ่าแมลง แก้โรคผิวหนังค่ะ ใบมีรสเมาเบื่อร้อน ตำทาแก้กาก ต้มน้ำอาบหลังคลอด แก้ปวดเมื่อย แล้วก็เปลือกต้นมีรสเมาเบื่อร้อน ดับพิษในกระดูก ดับพิษในเส้นเอ็น ฆ่าพยาธิผิวหนัง แก้ลำมะนาด แก้ปวดฟันค่ะ สมุนไพรตัวที่สี่นะคะ เถาเอ็นอ่อนค่ะ มีรสยาขมเบื่อเมา รสที่ชิมได้คือขม ต่อไปจะเป็นลักษณะของเถาเอ็นอ่อนค่ะ
ครับ เป็นมันวาวเลย ถ้าเราสัมผัสดูก็จะรู้ถึงว่ามันลื่นๆ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังใบ ด้านหลังใบก็จะมีสีอ่อนกว่า สีออกเหมือนแป้งครับ ด้านหน้าก็จะ สีเขียวเทียบได้กับ ใบนี้เลยครับ เห็นไหมด้านหน้ากับด้านหลังใบ อันนี้คือเถา เถาที่ ยังอ่อนอยู่นะครับ ถ้า
สรรพคุณของเถาเอ็นอ่อนนะคะ ใช้เถาต้มดื่มบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง แก้เส้นเอ็นพิการ เส้นแข็ง แก้ปวดเมื่อยเส้นเอ็น แก้ขัดยอก ทำให้คลายการตึงตัว เป็นสมุนไพรที่มีการนำมาใช้ในสูตรยาอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โดยใช้เป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมจากสูตรยาอบสมุนไพรหลัก เมื่อต้องการอบเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเอวค่ะ สมุนไพรตัวที่ห้านะคะ ขลู่ค่ะ มีรสหอมฝาดเมาเค็ม รสที่ชิมได้ฝาดเค็ม ยอดอ่อนมีรสมัน สรรพคุณ เป็นยาช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ เบาหวาน ใช้ต้มอาบแก้ผื่นคันและโรคผิวหนัง ใบและรากใช้แก้ไข้ พอกแก้แผลอักเสบ ใบกับต้นอ่อนใช้รักษาอาการปวดตามข้อ ใบช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร โดยการคั้นน้ำจากใบสด แก้กระษัยเป็นยาอายุวัฒนะ รากสด รับประทานเป็นยาฝาดสมาน แก้บิด ไข้หวัดค่ะ สมาชิกกลุ่มนะคะ นายธนวัฒน์ลาล่ารหัส หกสามหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สี่แปด นางสาวทวีติยาเชียจอหอ รหัส หกสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า นางสาวพรนิพาดาดี รหัส หกสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ นางสาว Somwang Phanatphencharoen หกสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสองเก้า นางสาวภัทราพรศรีมันตะ รหัส หกสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ